เป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกที่ชนะเข้ารอบจนมาถึงวันนี้ที่ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแล้ว
ครับผมก็ตื่นเต้นครับนิดนึงครับเพราะว่าแบบไม่เคยเจอเวทีขนาดนี้ฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็ดีใจที่ได้มายืนอยู่จุดนี้ครับ
ครับเรียกได้ว่าตื่นเต้นจริงๆเลยทำได้อย่างที่เราหวังไหม
ไม่หวัง
ไม่หมายถึงว่าเราหวังคาดหวังว่าเราจะทำได้ขนาดนี้อ่ะเราทำได้ดีเท่าที่เราหวัง
ครับผมก็ทำดีที่สุดแล้วครับผม
พ่อกับแม่เคยบอกว่าอย่าตื่นเต้นไปตื่นเต้นได้แต่แต่สู้ตื่นเต้นให้สู้นะ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับใครที่ไม่เคยขึ้นเวทีไม่รู้หรอกว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน
สุดยอด
แล้ววันนี้เราทำได้ตามที่เราคาดหวังไหมพี่
ก็ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันก็ไปได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหากมัน ผู้บ่าวคนเหงาอ้อมแขนกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนาน หากเธอส่งยิ้มยืนยัน ปลายฝันมีทางไปถึง ขอแรงสาวน้อยช่วยลบปมด้อยให้ใจ จะให้ต้องอายคุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง พูดรับข้อความจากใจ ใส่ในห้องใจคำหนึ่ง มีฝันของคนคนหนึ่ง อีกครึ่งยังรอพึ่ง เธอ
เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละค น และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
โทษนะครับพี่เป็นผู้เข้าประกวดคนที่
ห้าครับ
ห้า
ครับผม
เดินเถิบเข้ามาหน่อยก็ได้ฮะไม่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 ต้องเขินกล้องขนาดนั้นก็ได้ครับ อ่าช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากโรงงานอะไร
อ๋อผมชื่อนายพงศกรบัวนาคครับ
ครับ
ตัวแทนจากบริษัท ซี วี เอฟ ประเทศไทยจำกัดสาขาบางนาครับ
อืมเป็นยังไงบ้างครับแล้วเหตุผลที่เลือกเพลงของพี่ไผ่ขึ้นมา
อ๋อขอขออนุญาตครับเพลงของพี่มนต์แคนครับ
อืม
คือ ร้องมันเป็นเป็นเพลงที่ร้องง่ายแล้วก็ไม่ไม่
อ่า เป็นตัวเรามากที่สุด
ครับเป็นตัวเรามากที่สุดไม่ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบเสียงเขา
อ่า อืม
เขาเราเอาแค่ เพลงเขามาร้องเฉยครับ
ครับผม
ก็เราเรา
แต่เราไม่ได้เป็นเขา
เขาไม่ได้เป็นเขาร้องในสไตล์ของแบบของเราครับ
อืม
ครับผม
แล้ววันนี้มั่นใจมากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ ประมาณ สี่สิบหกสิบครับ <laughs> ก็
<laughs> อ่ะเรียกได้ว่ายังยังตื่นเต้นอยู่
ครับ
เดี๋ยวปล่อยให้พี่กลับไปพักก่อนดีกว่านะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
โชคดีครับ <laughs> โอ้โหแต่ละคนเรียกได้ว่าตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวรวมถึงผมด้วย <laughs> ตื่นเต้นกับพวกพี่เขาไปด้วยเพราะว่าแต่ละคนเรียกได้ว่าตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ และที่สำคัญตอนนี้คนที่ขึ้นอยู่เป็นพี่คนที่ผมบอกว่าแกนั่งสมาธิฮะ เดี๋ยวแกลงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าทำไมแกถึงนั่งสมาธิแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับนักร้องสาวคนเดียวของรายการนี้ดีกว่า สวัสดีครับ <laughs> ไม่เป็นไรผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะดิฉันนางสาวคณนิศเสนาเรืองนะคะ ค่ะ ตื่นเต้นมาก
มาจากโรงงานอะไรเอ่ย
มาจากโรงงานเบลตันค่ะ
เป็น นักร้องผู้เข้าประกวดผู้หญิงคนเดียวของรายการนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบเอ้ยเราเข้ามาแล้วเจอกับผู้ชายทั้งนั้นเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มีแต่ผู้ชาย
<laughs> ตื่นเต้นมากกว่าเดิมเนาะมีผู้หญิงเข้ามาเป็นเพื่อนสักคนสองคนก็ยังดี
ค่ะ
แต่เห็นจัดเต็มแบบนี้ถามว่าเคยประกวดรายการอื่นไหมครับ
ไม่เคยประกวดรายการอื่นค่ะ เคยแต่ประกวดงานวัดตามบ้าน
อืมแต่จัดเต็มขนาดนี้เรียกได้ว่าหลายหลายงานไหมกว่าจะถึงงานเนี้ย
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
ผ่าน
แล้วก็เข้ามาทำงานโรงงาน
แต่เรียกได้ว่างานนี้เราก็เต็มที่เนาะ มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจแต่ฟังจากเมื่อกี้ที่อยู่บนเวทีร้องเพลงของ
ตั๊กแตนชลดาค่ะ รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งค่ะ
พูดชื่อเพลงไม่ผิดขนาดนี้แสดงว่าไม่ตื่นเต้นมากเท่าที่ควร <laughs> อุตส่าห์แกล้งแกล้งให้พูดชื่อเพลงแล้วนะ โอเค ลองฝากถึงแฟนๆเอ่อแฟนรายการที่อยากจะมาประกวดกับ Ready ในปีต่อๆไปหน่อยฮะ
ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีครั้งเดียวนะคะ ยังจะมีซีซั่นต่อไปค่ะ เชิญเพื่อนๆมาร่วมประกวดกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แน่นอนฮะว่ายังตื่นเต้นอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้น้องเขาพักต่อดีกว่าเนาะกวนเขาก็มาก็มากแล้ว ไปเดี๋ยวไปรอคนต่อไปฮะ ขอบคุณครับ
ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์ เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงินเผชิญกับความร้าวราน จะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวันแต่ง ขอแรงคนนี้ให้คอยพี่บ้าง ได้โปรดถนอมใจนาง อย่าจืดจางระวังแก้มแดง รักจริงอย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอคนขายแรงจะไป แต่งนาง
ในที่สุดเราก็มาถึง พี่ครับ พี่เป็นผู้เข้าประกวดอันดับที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม อันดับที่เจ็ดครับ
เจ็ด
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น แนะนำตัวก่อน
ครับผมนายวิทยาศรีรักษาครับจากบริษัทนิเด็กโคปาประเทศไทยจำกัดจากนิคมอุตสาหกรรมนวนครครับ
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับ
ก็นิดหน่อยครับ
แหมเรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพจริงๆ หลังจากลงมาแทนที่จะกินน้ำกินน้ำครับ ยืนเป่าเสื้ออยู่ทางโน้น
<laughs> ครับผม
ถามว่าวันนี้ มีความมั่นใจมาพกความมั่นใจมาเต็มที่ไหมครับ
ก็เต็มที่นะครับ
แล้วหลังจากได้ขึ้นไปร้องบนเวทีแล้วรู้สึกยังไงบ้างเราทำได้ตามที่เราคาดหวังไหม
ก็พึงพอใจกับผลงานนะครับ ที่ตัวเองได้ซ้อมมานะครับ
ครับผมอ่ะอยากจะให้พูดถึงกิจกรรมนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบ แซบ Radio นะครับ กับเครื่องดื่ม Ready นะครับ ที่เอ่อส่งเสริมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ให้ กับพวกผมได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถครับ
อืม
นะครับ
ครับ <laughs> แค่นี้แหละครับ
ครับผม
<laughs> อยากถามหน่อยพี่ว่าอันเนี้ยเป็นเวทีประกวดที่เท่าไหร่ของพี่ละ
นับไม่ได้แล้วครับ <laughs> หลายเวทีแล้วครับ
มิน่าล่ะดูแบบว่าเจนเจนเวทีมากเลยแม้กระทั่งการสัมภาษณ์
ครับผม
การสัมภาษณ์นี้เป็นครั้งแรกไหม
ก็ครั้งแรกครับ
อย่างน้อยเราก็ได้เป็นรายการเราก็ได้เป็นครั้งแรกของพี่เขาเนาะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อยากถามดังๆเจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้ายมีเอาไว้หน้าที่อีหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตายไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง เศษหักหักหักพังพังชาตินี้อายยังเขี่ยหาบ่เจอ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่แมนมณีวัน
ครับผมแต่หน้าตาเหมือนสนุกสิงห์มาก
<laughs> จริงๆนะฮะ แต่แต่ไม่ใช่ฮะ เป็นผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายของสะบัดไมค์ไปตามฝันกับ Ready
ครับผม
ซีซั่นสองเป็นไงบ้างฮะ แต่เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนว่าไม่ใช่ทั้งแมนมณีวัน ไม่ใช่สนุกสิงห์มาแต่เป็นพี่
ครับ นเรศอาจปราสาทครับ
อย่าบอกว่าบนเวทีนี้เหมือนพี่แมนมณีวันมาก สาวๆข้างล่างก็กรี๊ด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังแรงใจให้แล้วครับก็ยังประมาอยู่เพราะว่าไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่อย่างนี้ครับส่วนมากจะขึ้นแต่เวทีหมอลำ
อืม อืม หมอลำ
หมอลำครับ
จัดหมอลำให้สักดอกหน่อยดิพี่
อะไรนะ
โอ้โห
หมอลำสักดอกใช่ไหม
เออสักสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
สักท่อนหนึ่ง อายมีค่า เพียงยา ทำใจ เอ้ย บัดยามหายเจ็บหายไข้ หายจากความเสียใจ เจ้าลืมอาย
อ่ะพอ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 เดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่า
เกือบใจขาด
เดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าเรามาประกวดหมอลำ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ทำได้ตามที่เราคาดไหม
อืมวันนี้ก็ไม่ได้มาแข่งกับใครครับมาแข่งกับตัวเองก็ทำได้
อืม อืม
ในระดับหนึ่งแล้วฮะแล้วก็สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือประสบการณ์นะครับ
ครับ อืม
ถ้าใครยังไม่เคยมาครับถ้ามีโอกาสให้มานะครับ
อืม อืม แต่จะบอกว่าพี่แกไม่ตื่นเต้นเลย ผมเห็นนั่งอยู่ข้างหลังตรงโน้น ก่อนที่จะขึ้นเวทีเป็นช่วงแรกๆตอนที่มานั่งอ่ะ พี่นั่งสมาธิทำไมฮะ
อืมเพื่อจะเรียกความมั่นใจครับถ้าเรามีสมาธิมันทำอะไรก็ได้ดีหมดแหละครับไม่ว่าเป็นการทำงานหรือว่าอะไรก็ดีครับสมาธิดีที่สุดครับ
อืม ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเนาะของพี่
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปนั่งพักกันก่อนนะเพราะเดี๋ยวเพิ่งลงจากเวทีมันมาเลย
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ก็ เรียกได้ว่าครบทั้งแปดคนแล้วแถมอีกหนึ่งปริเยส แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าผลการประกวดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง แปด คนที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้
เดี๋ยวเราจะประกาศนะฮะรางวัลที่สองและรางวัลที่หนึ่งนะฮะรวมไปถึงรางวัลที่สามท่านที่เหลืออยู่นะฮะจะเป็นลำดับที่สามนะวันนี้รางวัลที่หนึ่งของเรานะฮะคุณวิทยา ไหนเอ่ยก้าวออกมานะฮะคุณวิทยานะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นคนที่เสียงดี
ขอเชิญตรงกลางเลยนะคะกระเถิบขึ้นไปนิดนึง
นะฮะเออและเขาคนนี้ คือ คุณคนึงนิดครับ
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราเจอแล้วนะฮะพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญตอนนี้อยู่กับแฟนๆก่อนเดี๋ยวไปตามตัวมา อุ้ยตาย ปอนบกระหนิมกระนึงพิมพ์มาแล้ว หรือเราจะเอาข่าวก่อนดี เอาพี่ร็อกกี้ก่อนแล้วกัน เออพี่ร็อกกี้ครับ
ครับ
โอเคไหมฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
งั้นงั้นขอตัวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
นะฮะแป๊บนึงครับเออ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 สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาคุยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับกิจกรรมวันนี้อ่าสะบัดไมค์ไปตามฝันกับ Ready ครั้งที่สอง
ครับจริงๆเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นการรวมกิจกรรมนะฮะจริงๆแล้วงานกิจกรรมวันนี้ก็คือแซบซูเปอร์คอนเสิร์ตครั้งที่แปด
อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งอื่นๆตรงที่ว่าจะเป็นการรวบรวมนะฮะผู้เข้าแข่งขันของสะบัดไมค์ไปตามฝัน
อืม ครับผม อืม
เราไปกันมาทั้งหมดประมาณ แปด เก้าโรงงานกันมาแล้วล่ะนะฮะในตลอดในซีซั่นสองนี้
ไปเก้าโรงงานอืม
และครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่เรารวบรวมผู้ที่ชนะในแต่ละโรงงานเนี่ยมาไว้บนเวทีใหญ่เวทีเดียวกัน
อืม ครับ ครับผม
นะก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยสำหรับสะบัดไมค์ไปตามฝันกับ Ready ซีซั่นสองเนี่ย
อืม
มาตรฐานสูงขึ้น
ครับ
กว่าปีที่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
ผมเองเป็นกรรมการก็ปวดหัว ก็เลยสุดท้ายเป็นที่สามกันหมดเลย
เห็นเมื่อกี้พี่งัด
<laughs> อ่า
พี่งัดมานั่งอยู่ตรงนู้นแล้วก็นั่งคิดคำนวณเอ่อคะแนน
อ่า คะแนนไม่ค่อยต่างกันจริงๆบอกเลยว่าคะแนนคะแนนไม่แทบไม่ต่างกันเลยฮะคะแนนถือว่าแบบเบียดมากเลยสำหรับในปีนี้นะกับสะบัดไมค์ไปตามฝันเนี่ยแหละซีซั่นสองเนี่ยแหละ
ครับ อืม อืมแล้วทั้งแปดคนมาเนี่ยรู้สึกไงบ้างฮะที่เห็นแบบว่าจากปีแรกจนมาถึงปีที่สองพัฒนาการของบรรดาผู้เข้าประกวด
คือมันเหมือนการเติบโตนะฮะของกิจกรรมเนี่ยอย่างปีแรกเนี่ย
อืม
เราเองแม้แต่คนที่เราจัดเองเนี่ยบางทีเราก็ยังงงๆเลยว่าเอ๊ะออกมาแล้วจะเป็นอะไรยังไงอะไรยังไงแต่พอมาปีนี้ปุ๊บเลยเนี่ยด้วยความที่โอเคเราเห็นภาพในเรื่องของงานในภาพรวมมาแล้วด้วยในในซีซั่นที่หนึ่งพอจะมาถึงซีซั่นที่สองตอนนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าโอเคจากสิ่งที่เราเห็นผู้เข้าประกวดของเราในปีนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำการบ้านมีการเตรียมการแล้วก็เข้าใจในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของกิจกรรมมากขึ้นทำให้มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นไปอีกเลยนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับผมและคิดว่าปีหน้าเราจะตัดสินยากกว่านี้ไหมพูดถึงปีหน้าเลย
นี่พูดถึงปีหน้าเลยนะฮะ
อืม
ก็สำหรับซีซั่นหน้าเนี่ยก็ ผมคงต้องหาคนอื่นเป็นกรรมการอะ
ทำไมล่ะฮะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
คือที่ถ้าถามผมเนี่ยนะที่ผมไม่คะแนนเลยเนี่ยนะไม่เท่ากันก็แบบไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ชักยากละอาจจะต้องหาคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นกูรูในเรื่องของการตัดสินหรือละเอียดกว่าเราเข้ามาช่วยในเรื่องของการตัดสินด้วยนะ
อืม อืม เริ่มปัดให้คนอื่นแล้วเริ่มลอยลอย
พูดง่ายว่า พูดง่ายๆว่าปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่นแทน
อืม อืม อ่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับผมก็ติดตามกันได้นะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ครับแซ่บเรดิโอเพลงถูกใจใครฟังก็รวยนะฮะยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่เราเตรียมมาให้คุณนะครับก็รับฟังได้ที่หน้าปัดวิทยุของคุณเลยครับขอบคุณครับ
อืม ครับผม ขอบคุณพี่ร็อกกี้มากนะครับเดี๋ยวปล่อยพี่ร็อกกี้กลับไปถ่ายรูปกับแฟนๆต่อดีกว่า
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นั่นนะฮะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับพี่ร็อกกี้สุรบดินทร์ นึกว่าจะเข้ากล้องนะฮะปริเยศไม่เข้าก็นั่นแหละฮะก็คือทั้งหมดของรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งวันนี้ผมกับบรรดาแฟนคลับแล้วก็นักร้องที่เข้าประกวดต่างๆก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปนะที่นี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี้แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แค่ฉันกี่คน
อ่ะเป็นคนตายที่ยังหายใจอยู่กับวันเวลาอย่างนี้เรื่อยไปไม่มีแรงใจ ไม่รับไม่รู้อีกเลย เป็นคนตายที่ยังหายใจอยู่กับความเดียวดายที่แสนคุ้นเคยไม่มีทางเลย ต้องทนหายใจอีกนานแค่ไหน ขอบคุณครับ
ปล่อยรักลงคลองน้ำนองตลิ่ง เจ็บปวดสุดติ่งถูกทิ้งปางตายมันผิดหรือที่ที่เกิดมาจนแช่โคลนมองศพตาควายเหลือมาแค่ซากใจ ไว้ฝังลงใต้คลอง
รักเอ่ยแตกใบ อ่อ เหมือนพรจากฟ้น ใหม่ เหมือนใจที่มันว่างเปล่า พบคนที่เอาใจใส่ ผลิดอกออกเป็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แซบซูเปอร์คอนเสิร์ตครั้งที่ แปด นะฮะ แต่ ไม่ได้มาให้มาดูน้องทรายร้องเพลง ไม่ได้ให้มาดูโอนาสยาม ไม่ให้มาดูปอนนบหรือนิมคนึงพิมพ์ร้องเพลง แต่ จะมาให้คุณผู้ชมได้พบกับบรรดาศิลปิน ศิลปินหรือเปล่า อาจจะเป็นศิลปินในอนาคตก็ได้นะครับ กับบรรดา แปด ผู้เข้าแข่งขัน สะบัดไมค์ไปตามฝันกับ Ready ครับ